ผู้ถามเป็นผู้ชายนะครับบอกว่าปัจจุบันอายุ 21 ปี เป็นคนหน้าตาดี มีผู้หญิงมาชอบหลายคน ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ และไม่เคยช่วยตัวเองด้วยนะครับ ยกเว้นเมื่อเร็วๆนี้ช่วยตัวเองไป 3 ครั้ง ผิดปกติหรือเปล่ากับการช่วยตัวเอง แล้วถ้าไปมีเพศสัมพันธ์จะเป็นอุปสรรคไหม ควรจะไปเที่ยวผู้หญิงก่อนดีไหมครับนี่ก็ถามมา
ครับ ผมคิดว่าโดยทั่วไปเนี่ย ผู้ชายเด็กผู้ชายจะมีการช่วยตัวเองเนี่ยก่อนวัยนี้ เป็นส่วนใหญ่ นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
นั่นน่ะสิ 21 21นี่ 21นี่โตแล้วนะฮะ
ครับผมไม่มองว่าเป็นเรื่องผิดปกติ
อ๋อครับ
แต่ว่าอาจจะสำหรับในรายนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในครอบครัวที่มีการ สอนอบรมมาว่าการเอามือไปสัมผัสอวัยวะเพศเนี่ยเป็นเรื่องที่สกปรกหรือบาป
อืม
นะฮะอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่เหมาะสม
ครับ
ก็เลยทำให้ เขาเนี่ยไปสัมผัสในวัยที่มันเลยมาแล้วนะครับหมายถึงช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่แปลกอะไร
อืม ครับครับ
ไม่แปลกอะไรถือว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติ นะครับแล้วก็ คือผมคิดว่าไม่จำเป็นคือจะไม่มีผลอะไรต่อการที่จะไปมีเพศสัมพันธ์กับใครอีกนะฮะ
อืม
ไม่คือผมไม่เข้าใจประเด็นคำถามที่สองว่า
เขา
ถ้าไปมีเพศสัมพันธ์นี่จะมีอุปสรรคอะไร
คือเขาคงคิดว่าเขาถ้าให้ผมเดานะคนนี้เขาคงคิดว่าเขาคงยังละอ่อนยังด้อยประสบการณ์มากคิดดูขนาด21ปีเนี่ยยังเพิ่งช่วยตัวเองแล้วต่อไปเนี่ยจะมีอุปสรรคในการมีเพศสัมพันธ์อย่างธรรมดาไหม
ความจริงไม่มีนะแล้วก็การมีเพศสัมพันธ์แบบช่วยตัวเองถึง3ครั้งติดกันนี่ก็เป็นการแสดงว่า เขาสามารถจะมีความสุขทางเพศได้ตามปกติ
อ่าชอบแล้วก็เลยทำอีกทำอีก
นะครับ แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวหญิงบริการเพื่อจะฝึกฝนหรือทดลองหรอก พอถึงจุดนั้นเนี่ยอันนี้เขามีร่างกายปกติว่างั้นเถอะนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวฝึกฝนอะไรนะครับ
ครับครับ ให้เดาต่อแล้วกันนะฮะเขาคงจะมีแฟนแล้วล่ะหรือมีผู้หญิงมาชอบแล้วก็คิดอยากจะมีความสุข
ค่ะ อยากจะแต่งงาน
อยากมีความสุขกับคู่รักแล้วก็เลยคิดว่า อยากจะให้คู่รักมีความสุขอย่างเต็มที่เนี่ยควรจะไปฝึกวิทยายุทธกับหญิงให้บริการก่อนดีไหมอะไรทำนอง
คิดว่าไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะฮะ
นะครับไม่จำเป็น แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่า ในรุ่นใหม่เนี่ยเวลาไปเที่ยวหญิงบริการเนี่ย ความสุขจะน้อยกว่าเที่ยว หรือมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาตัวเอง เพราะว่าโดยทั่วไปหญิงบริการต้องมีถุงยาง
ครับ
หลายคนยังตะขิดตะขวงมันต้องมีขัดจังหวะอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าถ้า กับภรรยาเนี่ยมันจะ
แล้วกับคู่รักมันจะลื้อ
กับคู่รักมัน
มันจะต่อเนื่อง
จะไปของมันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ใช่ใช่
นะจะมีความรู้สึกมีความสุขซึ่งนี่ก็ดีทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปฝึกของอย่างนี้นะฮะ รับรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ถึงเวลาก็ฝึกกับภรรยาในตอนสมรสจะมีความสุขมาก